สวัสดีครับ ผม primesetter ครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง chassis รถใหม่นะครับ เป็นรถ Quike q-rk8 หรือว่า q-rk8 Type H นะครับ เป็นรถ drift นะครับหนึ่งส่วนสิบขนาดหนึ่งส่วนสิบนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่ามันเป็นรถที่ มีการดีไซน์แบบใหม่ เป็นรถที่วางมอเตอร์อยู่ข้างหน้า นะครับ เป็น front motor chassis แล้วก็ เป็นรถที่ ถึงว่าจะเป็นรถจากเมืองจีนนะครับ ก็ยังเป็นรถที่ พัฒนาเพิ่มเติมมานะครับ จาก รถของ mst นะครับ นี้เรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง โอเค อันแรกเลยก็คือแผ่น Kevlar นะครับ ตัว chassis ของตัวรถนะครับ ชิ้นงาน ดูเนี้ยบนะครับ Kevlar เป็น Kevlar เกรดดีเลยแหละ นะครับ การตัดเจาะอะไรเงี้ย ดูคมชัดนะครับ ไม่มีรอยเยินดี คู่มือที่ให้มานะครับของ q-rk8 ข้างในคู่มือนะครับ เป็นคู่มือที่มี ทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องห่วง ว่าจะอ่านไม่ออกนะครับ ภาษาอังกฤษก็น่าจะอ่านออกกันได้ทุกท่านอยู่แล้วนะที่เล่น รถโมเดลแบบนี้นะครับ <coughs> ก็ภาพที่แสดงการประกอบก็ชัดเจนดีนะครับ ก็เรียกว่าคุณภาพ ในการทำเอกสารการประกอบรถนี่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ โอเคเลยนะครับทำผ่านหมดนะครับ ที่น่าสนใจกันหนึ่งนะครับ ก็คือรถรุ่นนี้ จะเป็น โช้ค แบบนอนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อ drift น่าจะเป็นคันแรกที่ใช้โช้คนอน ซึ่งก็จะมี การตั้งโช้ค ระยะโช้ค นะฮะให้สามแบบด้วยกันนะครับ เป็นอัตราส่วนการยุบตัวของโช้คเมื่อเทียบกับ กับตัวปีกนกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะทำงานทำหน้าที่ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราก็มาดูส่วนประกอบที่เขาให้มานิดนึงนะครับเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว อ่าเราดูว่ามีอะไรบ้าง โอเค ถุง A ถุงนี้ก็จะเป็นพวก ห้องน่าจะเป็นห้องเครื่องนะครับ อ่าห้องเครื่องเป็นอลูมิเนียม สีแดงนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นวางด้านข้าง เอ่อผมไม่แน่ใจว่าวัสดุตรงนี้ทำจากอะไรดูก่อนเป็นพลาสติกแล้วเป็นอลูมิเนียม อ่าอันนี้แผ่นสีดำตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเค ผ่านไป อันนี้เป็น ขาเมาส์ของ servo อืม แผ่น ห้องแบตกันห้องแบตด้านข้างนะครับ โอเคจบ ถุงดีนะครับตอนนี้ก็เป็นพวกสเปอร์ กับ สายพานนะสเปอร์ hub มีปูเล่นะครับปูเล่ที่ให้มาเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่ปูเล่พลาสติก นะครับดีดีถือว่า ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องความทนทานของตัวรถนะครับ ตัว pinion จะเป็น สิบเอ็ด ที นะครับ ลักษณะจะแปลกๆนิดนึงก็คือว่า มันจะไม่ใช่บากเป็นรอยร่องฟันเฉยๆ จะมีด้านหนึ่งที่หนากว่าอีกด้านหนึ่งด้วยนะด้านนี้เป็น เป็นบ่า เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นะครับด้านนี้จะมีบ่าส่วนด้านนี้จะเป็น slope สูงขึ้นไปนะครับทำให้สายพานอยู่ในร่อง ไม่เลื้อยไปเลื้อยมานะครับหรือว่าหล่นออกจากตัว pinion นะครับ ก็เป็นออกแบบที่น่าสนใจครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ห้องเครื่องนะครับก็ทำจากอลูมิเนียม เนื้อดีพอสมควรเอ่อเกรดในการ ทำ ซี เอ็น ซี ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เนื้องานเรียบร้อยดีนะครับเพียงแต่ว่าความมันความเงาหรือว่าความเนียบอาจจะยังเป็นรองญี่ปุ่นอยู่บ้าง นะครับแล้วก็ยังเป็นรองรถต้นแบบ ซึ่งก็คือตัวของทาง mst อยู่นิดหน่อย นะครับ ผมพูดไปหรือยังว่ารถคันนี้ chassis นี่ ก๊อปปี้เรียกว่า copy ด้วยการทำโคลนนิ่งมาจาก รถของค่าย mst นะครับผมไม่แน่ใจว่าว่าเป็นการซื้อลิขสิทธิ์มาทำต่อหรือเปล่า แต่ว่ามีการพัฒนาต่อนะครับเพื่อให้รถดูแล้วมีความหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่แค่ copy เฉยๆ นะครับอ่าที่น่าสนใจที่ผมชอบตรงนี้มากที่สุดสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือโช้คนะครับ โช้คเนี่ยนะครับหัวโช้คจะเป็น ซี เอ็น ซี มาเลยนะครับ อ่า แล้วก็ทางด้าน ล่างโช้คฝาโช้คด้านล่างนะครับที่ล็อกกับตัว สปริงอยู่เนี่ยนะเป็นบ่าสปริงอยู่เนี่ยก็ทำจากอลูมิเนียมเลยเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง เอ่อเป็น แบบที่ดูแล้วสวยงามนะฮะจะไม่เหมือนกับภาพที่อยู่ในต้นแบบนะครับรางเว็บหรือว่าอยู่ใน วิดีโอ ตัวอย่างการวิ่งของรถนะฮะที่ทำออกมาเป็นคลิปแรกนะครับซึ่งตัวนั้นจะเป็นโช้คธรรมดาเป็นโช้คจีนแบบธรรมดานะครับฝาจะเป็นสีแดงเหมือนกับตัวรถแต่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ คราวนี้ผมลองแกะดูทีนึงแล้วก็คือเรื่องภายในโช้คนะครับ เอ่อผมชอบอีกอันหนึ่งอ่าเดี๋ยวแกะนี้ก่อนสปริง สปริงโช้คที่ให้มาเนี่ย เอ่อตัวสีดำเนี่ยนะครับจะค่อนข้างแข็ง แข็งมาก ทำให้นึกถึง เอ่อสปริงโช้คของ รถญี่ปุ่น ตระกูลของโยโกโม่เลยนะครับจะเป็นสปริงค่อนข้างสั้นนะครับเตี้ย นะครับแต่ว่า ทางโรงงานก็ให้สปริง นิ่มมาอีก คู่หนึ่งอยู่ไหนเอ่ย สปริงอ่าอยู่นี่ ครับอันนี้จะเป็นสปริงนิ่ม ซึ่ง เป็นสีแดงนะครับ น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองดูว่าใส่แล้วแตกต่างกันไหมแต่ว่าให้มาแค่คู่เดียว นะครับสปริงที่ติดโช้คมาจะเป็นสปริงแข็ง นะครับแล้วก็สั้นกว่าเตี้ยกว่า ที่ผมชอบข้างในนะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างไปจากรถต้นแบบของ mst นะครับก็คือตัววาล์วโช้ค ด้านใน ถ้าสังเกตดูนะครับ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าในวิดีโอ วาล์วโช้คข้างในจะให้มาเป็นแบบสองรูนะครับ แต่ก็ยังให้ลิ้นวาล์วโช้คแบบอื่นมาให้ด้วยนะครับก็คือ ในซองนี้ก็จะมีวาล์วโช้คแบบสามรูแล้วก็หนึ่งรูมาให้ด้วย เผื่อที่ว่าใครอยากจะเปลี่ยนนะครับอยากให้มันลื่นมากขึ้นก็ใช้สามรู อยากจะให้โช้คมันเหนืดก็ใช้แค่รูเดียวนะครับที่มีรูรูเดียว อันนี้ก็เป็น สิ่งที่น่าประทับใจนะที่ทางโรงงานให้มาเพิ่มด้วย ขนาดของวาล์วโช้คจะค่อนข้างพอดีกับ กระบอกสูบนะเอ้ยไม่ใช่กระบอกสูบกระบอกโช้คนะครับ ซึ่งก็คือจะทำให้การรีดน้ำมันเนี่ยจะทำได้ช้าถ้าเป็นของทาง mst เองเนี่ย วาล์วโช้คจะหลวมนะครับก็คือจะมีช่องว่างระหว่างวาล์วโช้คกับตัว เสื้อกระบอกโช้คเนี่ยนะครับอยู่พอสมควรทำให้รีดน้ำมันได้เร็วแต่ตัวนี้น่าจะรีดน้ำมันได้ช้า เพราะนั้นเวลาเราใช้น้ำมันสำหรับรถรุ่นนี้ผมคิดว่า ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันหนืดมากนะครับใช้น้ำมันหนืดกลางๆก็น่าจะ ทำให้โช้คมีความหนืด ได้พอสมควรแล้วนะครับ โอเคจบเรื่องโช้คไป ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องอื่นบ้าง มาดูเรื่องพูเล่ พูเล่ตัวอันนี้เป็น spool นะครับ เป็น spool spool ก็ทำจากเหล็กน่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะสแตนเลสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคือเคลือบมาไม่น่าจะขึ้นสนิมง่ายๆนะครับ มีกิ๊บล็อกค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับเป็น กิ๊บล็อกกลับมานะครับตัวพูเล่เอง เป็นอลูมิเนียม นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมว่า สำหรับ คนที่ คิดว่ามันจะมาเป็นพลาสติกแล้วต้องเปลี่ยนอันนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผมว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็น one way one way one way ให้มาเป็นสีฟ้า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทำแล้วน่าจะทำเป็นสีแดงเหมือนกับตัวรถไปเลยแต่ก็ให้มาเป็นสีฟ้านะครับ เอ่อน่าจะคล้ายๆของทาง สีฟ้าของทาง mst นะครับ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าก็พูเล่เป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกันนะครับ one way มีความลื่นมีความแม่นยำ ผมว่าใช้ได้เลยนะครับไม่ได้ฝืดด้วย โอเค มีอะไรอีกที่อยู่ในกล่อง อืมอันนี้ก็น่าจะเป็นตัว เพจ นะฮะของ ห้องเครื่องด้านหน้าเหมือนกันนะครับก็ไม่มีอะไรมาก ตัวชักเลี้ยวนะครับเป็นอลูมิเนียมมาแล้วอลูมิเนียมสีแดงชักเลี้ยวนะครับ มันก็ แข็งแรงดีแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม อันนี้มีอะไรอีก เอ่อกันชนเป็นโฟมนะครับ กัน นี้ตัว เบรกกันชนก็เป็น Kevlar มาให้แล้วนะครับ ก็ให้ Kevlar มาเยอะนะครับขา servo เป็นยังไง ขา servo เป็น servo saver นะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพวก เกี่ยวกับพวก เพลา เพลาล้อนะครับ Universal ต่างๆอันนี้ต้องมาประกอบเพิ่มเองนิดหน่อยนะครับแต่ให้มาแล้ว มีคู่มือมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ปีกนกแบบ mst นะครับ ความลื่น ของ ตัว เขาเรียกอะไรนะ จอยของปีกนก ยังไม่ลื่นมากเท่าไหร่นะครับยังฝืดอยู่ คงต้องทำการ หล่อลื่น ทำให้มันลื่นเพิ่มอีกสักนิดนะครับ ถ้าดูตามนี้คือยังฝืดอยู่ โอเค นี่ก็เป็นชิ้นส่วนพลาสติกเป็นลูกเบี้ยวตั้งห้องเครื่องนะครับ แล้วก็พวก ฮับล้อนะครับ โอเค เป็นพลาสติก อ่ะ หมดแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ยังไงเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้ว มีอะไรปรับแต่งยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำให้ชมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนรถประกอบเสร็จแล้วครับ